สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการคนเล่นกล้องกันอีกครั้งนะครับวันนี้จะพูดถึง การถ่ายภาพโดยที่เน้นสีสัน colorful นะครับเป็นการถ่ายภาพที่เน้นสีสันในการถ่ายภาพสีสันนะครับก็จะต้องเลือกวัตถุหรือสิ่งที่เราจะถ่ายให้มันมีสีสันด้วยนะครับถึงจะเรียกว่าการถ่ายภาพสีสันนะครับซึ่งจะถ่ายด้วยโหมด Vivid HDR และโหมดกลางคืนนะครับเมื่อถ่ายภาพสีสันกลางคืนนะครับซึ่งก็แล้วแต่ว่ากล้องรุ่นต่างๆนะฮะจะมี option โปรแกรมมาให้นะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างภาพสวยๆมาให้ชมกันจะเริ่มจากภาพตอนกลางวันกันก่อนนะฮะ เราก็จะเริ่มที่ภาพแรกนะครับเป็นภาพวาดสิงโตจีนเฝ้าประตูซึ่งมีสีสันฉูดฉาดมากก็เหมาะสำหรับโหมด Vivid หรือ HDR นะครับอย่างตัวอย่างนกแก้วนี่ก็เป็นสัตว์ที่มันมีสีสันในตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราถ่ายก็จะเป็นโหมดของ Vivid นะครับหรือว่า HDR ครับ ต่อมาก็เป็นภาพแมวนะครับจริงๆแมวมีสีดำนะครับแต่ว่า background แล้วก็สิ่งแวดล้อมของเขาเต็มไปด้วยสีสันนะครับก็เลยใช้โหมด Vivid ถ่ายมาเหมือนกันครับ อันนี้เป็นดอกไม้สีฉูดฉาดนะครับคือดอกชบานะครับก็ใช้โหมด HDR นะครับถ่ายภาพมาครับ อันนี้เป็นดอกป๊อปปี้นะฮะก็มีทั้งสีชมพูสีบานเย็นสีเหลืองนะครับก็คล้ากันนะฮะก็ใช้โหมด HDR ถ่ายมาครับ ส่วนภาพผู้หญิงคนนี้ก็มีเสื้อสีรุ้งนะฮะก็ใช้โหมด Vivid ถ่ายนะครับก็คุณผู้หญิงก็ยิ้มน่ารักเลย อันนี้ก็เป็น สีสันที่หน้ากากแฟนซีนะครับที่เป็นขนนกเนี่ยนะครับก็ใช้โหมด Vivid ถ่ายครับ อันนี้เป็นสิงโต ช่วงตรุษจีนนะครับมารับอั่งเปาจากท่านผู้อาวุโสครับก็สิงโตจีนนะครับมักจะมีสีสันที่ฉูดฉาดอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นกลุ่มตุ๊กตาโดเรมอนนะฮะก็ มีสีเหลืองบ้างสีฟ้าบ้างนะฮะหลายๆสีก็ใช้ Vivid ถ่ายครับ อันนี้เป็นโมเดลนะครับไปถ่ายในห้างทองสมพลาซ่านะครับก็อยู่ในตู้ไฟครับก็เลยถ่ายด้วยแสงของตู้ไฟครับใช้โปรแกรม Vivid ถ่ายครับ อันนี้จะเป็นแสงที่มีสีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองสักนิดนึงก่อนนะฮะเลือกวัตถุที่เราจะถ่ายภาพที่มันมีสีสันแล้วก็อาจจะมีแสงสีในตัวด้วยนะครับอย่างเช่นพวกโคมไฟหลอดไฟนะครับ ก็จะทำให้ภาพของเรามีสีที่ฉูดฉาดเร้าสายตาชวนให้ดูนะครับดึงดูดความสนใจได้ดีมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นโคมไฟอยู่ร้านติดๆกันนะครับบังเอิญ background เป็นสีดำครับเลยทำให้หลอดเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะครับแล้วก็หลอดจะมีลวดลายที่หลากสีมากๆเลยครับ อันนี้เป็นโคมไฟกระพริบนะครับ ก็ถ่ายมาภาพหนึ่งใช้ HDR Rich Tone ครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นไฟ LED สวยดีก็เลยถ่ายมาครับใช้ Vivid ถ่ายนะครับ นี่เป็นช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับไปที่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็เขาแขวนโมบายเป็นไฟสีครับก็ใช้โหมด Vivid ถ่ายภาพมาครับ อันนี้เป็นโคมไฟยี่เป็งที่หอนาฬิกาจังหวัดลำปางเทศกาลลอยกระทงนะครับก็จะมีโคมไฟยี่เป็งแฝงอยู่ข้างบนสวยๆเต็มไปหมดเลยทั้งเมืองเลยครับตรงหอนาฬิกาที่จะเยอะหน่อยโคมไฟยี่เป็งนี่ใช้โหมด HDR Red Tone ถ่ายมานะครับ อันนี้เป็นสัปดาห์วันอนุรักษ์มรดกไทยนะครับก็มีแสงสปอตไลท์แสงอะไรหลายๆสีนะครับส่องลงมาครับตอนที่ตัวแสดงรามเกียรติ์นี้ก็จะมีเครื่องแต่งกายนะครับที่มีสีสันเยอะด้วยนะครับตอนนี้เป็นกลางคืนแล้วนะครับเราก็ใช้โหมดกลางคืนนะครับเมื่อจะถ่ายภาพสีสันกลางคืนนะครับ อันนี้ก็เป็น พลุนะครับใช้โหมดกลางคืนถ่ายเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นไฟถนนนะครับใช้กล้อง DSLR ถ่ายนะครับก็ ต้องเปิดชัตเตอร์นานหน่อยนึงนะครับแล้วก็ตั้งขาตั้งกล้องนะตั้งเวลาที่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับอันนี้ผมใช้เวลา10วินาทีสำหรับถ่ายภาพนี้นะครับแล้วก็ใช้โหมดกลางคืนด้วย ครับก็จบภาพตัวอย่างสำหรับใครที่ อยากจะลองถ่ายภาพแบบประเภทสีสันนะครับก็ลองใช้โหมด Vivid หรือว่าโหมด HDR และถ้าเป็นกลางคืนก็ลองใช้ โหมดถ่ายภาพสีสันกลางคืนดูนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะมีความสุขกับการฝึกถ่ายภาพจากคำแนะนำของรายการคนเล่นกล้องนะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามเนื้อหาสาระของรายการในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คนเล่นกล้องต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ